สวัสดีจ้ะแม่น้อยกำลังจะไป ฉีดวัคซีนโควิดเข็มสี่นะคะ เมื่อวานไปเรื่อง อ่า โอ้ไปหาหมอหลายหลง เมื่อวานนี้ไปเรื่องอัน ไวรัสตับอักเสบบี ตรวจเลือดไปแล้วนะคะ อุ่นอ่าอุ่นอุ่นตราซาวด์ไว้แล้ว แต่ว่าอาทิตย์หน้าจะไป อันเอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็ฟังผล แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องรอจดหมายมาจากโรงพยาบาลก่อนเนาะค่ะเนาะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีน วัคซีนโควิดเข็มสี่กันนะคะ เบิ่งใบไม้เปลี่ยนสีหน้าบ้านพี่น้องถ้าพ่อใหญ่ลงมาเอารถเนาะ สวยไหมอ่ะ ใบไม้เปลี่ยนสี ฝนตกพี่น้อง งามเนาะ อืมมันกำลังเปลี่ยนบ่มันบ่เปลี่ยนพร้อมกันเด้ ซุมเปลี่ยนก่อนซุมเปลี่ยนนำก้นเห็นบ่มันหักงาม ก็เหมือนชีวิตคนเนาะ กาลเวลาหนึ่งปีก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปพู้นน่ะเห็นบ่ ฝนตกก็ลมแหน่อยู่จักหน่อย แม่น้อยมีนัดฉีดวัคซีนสองบ่ายสองเฮาบ่ายโมงกว่ากำลังออกจากบ้านค่ะ ฉีดวัคซีนแล้วใส่พ่อใหญ่พาแวะไปรับของ สั่งของเขา มาแล้วสองเจ้า ทยอยทยอยมาเนาะ โอ้ย เขาซ่อมบ้านบ่แล้วเป็นจักเทื่อซ่อมถนนน่ะ หนาวแล้วเด้พี่น้อง สวีเดนหนาวแล้ว ลมพัดว่อยๆบรรยากาศคือจั่งงานประจำปีงานกาชาดงานส่งศรีเมืองแล้วใหม่ๆนี่ล่ะ พูดถึงฉีดวัคซีนแม่น้อยลืมเว้า แม่น้อยฉีดวัคซีนเข็มสาม ใส่แขนข้างซ้ายฉีด รู้สึกว่าขัด ยกแขนขึ้นบ่ได้ เวลาคันหลังเกาหลังก็บ่ได้ มันขัดอยู่ตรงอันหม้องเราฉีดยานี่ ตั้งแต่เข็มสามพู้นจนป่านนี้ยังบ่หาย มื้อนี้ก็จะฉีดฝั่งเก่าแหละ ถ้าพ่อใหญ่ไปเอาอันบัตรที่จอดรถนี่ค่ะ สามเข็ม เข็มที่สี่เดี๋ยวเขาสิลงหม้องใดเรามาเบิ่งกัน อันนี้เข็มสาม อันนี้แหละฉีดเข็มสามมาแล้ว แขนแม่น้อยขัด ปวดหลังเกาแขนข้างซ้ายขัดหลังบ่ได้เลย พ่อใหญ่มาแล้ว คันหลังยังเกาบ่ได้น่ะ มันขัด ยกขึ้นเหนือบ่าไหล่ก็ยังบ่ได้ ว่ามันสิเซาบ่เซาจักเทื่อตั้งโดนแล้ว ไป ไปฉีดก่อนค่ะ เสร็จแล้วเข็มสี่เชาะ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  รับอันเสร็จเข็มสี่ก็ไปเอายาฮอร์โมนก็มีปัญหาอีกกับใบสั่งหมอนี่ พยาบาลผู้สอนเขาเอิ้นนั่นก็เภสัชยกรเขาเจ้าก็ดีดีเขาจำหนังหนาแม่ใหญ่น้อยได้มาเอายาบุหลาย ถ้าเธอเอาวันนี้นะเธอจะได้จ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเธอรอเดือนหน้าวันที่สิบสองเธอจะได้จ่ายครึ่งราคาเพราะแม่น้อยได้ส่วนลดอยู่นะคะ แต่ต้องเอาตามใบสั่งแบบหมอกำหนดให้มาเอาช่วงใดช่วงใดก็มาเอาตามช่วงนั้นแม่น้อยจะได้ส่วนลดเนาะค่ะเนาะถ้าแม่น้อยบ่มาเอาตามข้อกำหนดแม่น้อยมาเอาก็แต่แนมถนนแม่น้อยมาเอาก่อนแม่น้อยก็จะเสียร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ งามบ่ใบไม้นะนี่ใบไม้โรงพยาบาลงามๆคันแม่น้อยบ่ได้ส่วนลดนี่ตายค่ะค่ายาแต่ละเดือนหลายยาเกิน
Kan handla imorgon.
Handla morgon.
Ja.
Inga fara, bara hämta paket först idag.
Ja.
เดี๋ยวสิเข้าไปเอาของที่สั่งเขาส่งมาให้แล้วค่ะพวกพัสดุของกลับเมืองไทยนะคะ โชคดีที่ว่าได้ส่วนลดก็เลยบ่หลายปานใดคันบ่ได้ส่วนลดนี่ตายแต่ละเดือนค่าค่ายาก็พอแห้งแล้ว ซึมเศร้านี่ก็ไปเท่าใดแล้วยาซึมเศร้ายาเบาหวานไขมันฮอร์โมนนะคะ อนาคตอาจสิได้ยาก็เบิ่งก่อนไวรัสตับอักเสบบีแม่น้อยอีกก็ได้เนาะเสร็จสิ้นแล้วสำหรับวัคซีนเข็มสี่นะคะ ได้ฉีดไฟเวอร์ vad heter den ไฟไฟเบอร์ไฟไฟ den med, med namn för med, för vaccin Pfizer
Ja.
แม่น้อยฉีด Pfizer ทั้งทั้งสี่เข็มเลยค่ะอ่าบีบีสิได้ฉีดเข็มที่สามวันศุกร์นะคะ ต้องฉีดก่อนที่จะบินมาหาแม่เนาะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อย ปวดหัวนิดหน่อยถ่ายคลิปเรื่องค่ายาแค่นั้นแหละ แต่ว่าดีแม่แม่น้อยโชคดีอยู่เด้ รอบก่อนนั้นมาเอาก็มีปัญหาเขาเจ้าก็ซอยเฮ็ดให้แม่น้อยได้ครึ่งราคานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสิได้เถียงกันกับหมออีกสิได้ว่ากันกับหมออีกเดือนหน้ารอบหน้านะคะ